เวลาเราพูดถึงคำว่าศรีจันทร์มันจะเป็นชื่อที่แบบมันมีความคลาสสิกอยู่ แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะใช้คำคำนี้
จริงๆต้องบอกว่าก็มีมีมีการคุยกันเยอะเหมือนกันว่าจะใช้ชื่อเดิมดีไหมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อตอนนั้นผมจำได้ว่าเวลาเดินเข้าไปในร้านเครื่องสำอางเอ่อเราเห็นแบบแบรนด์ เป็นชื่อแบบเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย ชื่อแบบไทยๆเนี่ย ถ้าเราทำจนมันสามารถไปอยู่ในร้านที่แบบที่เราเห็นแบรนด์ต่างๆอยู่ได้เนี่ยแล้วมีชื่อแบรนด์ไทยอยู่เนี่ยท่ามกลางแบรนด์ที่ชื่อเกาหลีญี่ปุ่นหมดเลยเนี่ยเราว่ามันก็คงเจ๋งดีเราต้องเข้าใจ
ค่ะ
ว่าลูกค้าอยากได้อะไรจริงๆซึ่งและและต้องห้ามเดาเองเพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่รู้ ต้องไปคุยกับลูกค้าเยอะๆครับปีแรกผมเข้ามาเนี่ยผงหอมศรีจันทร์ปีนั้นนะขายได้
ค่ะ
สิบล้านบาททั้งปีนะครับ
อืม
ปีนี้เราจะปิดยอดประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันสองร้อย ล้านโดยประมาณ
โอ้ อยากให้คุณแท็บเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะว่าแบรนด์ศรีจันทร์นั้นเนี่ยมีการเติบโตแล้วก็จากการที่คุณแท็บได้เข้ามาบริหารในรุ่นที่สามมีเอ่อเรื่องเล่าในการเติบโตของแบรนด์ศรีจันทร์ให้พวกเราฟังยังไงได้บ้างคะ
ครับก็ตอนผมมา ทำงานเนี่ยก็ตอนนั้นจริงๆคุณปู่
ค่ะ
ยังอยู่นะฮะคุณปู่ก็ท่านก็อายุมากแล้วแหละจริงๆสีศรีจันทร์เป็นร้านขายยา ครับก็ผงหอมศรีจันทร์เนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้าที่คุณปู่เขาทำขาย นะครับก็จะเป็นแบบกิจการเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นแล้วก็ พอทำสักพักก็คุณปู่ท่านก็เสียครับก็ผมก็ ก็ก็ทำต่อแต่ว่าไอ้ผงหอมศรีจันทร์เนี่ยเราเห็นแล้วว่า format ของมันเนี่ยเนื่องจากมันเป็นแป้งที่ผสมน้ำอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ คงจะยากที่จะ เข้ามาสู่ยุคใหม่ที่มันเป็นเป็นเครื่องสำอางแบบที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเออเราจะ rebrand ครั้งหนึ่งแล้วกันเพื่อที่จะให้แบรนด์ไปต่อได้ก็ตอนนั้นก็อาจจะสักสิบปีสิบกว่าปีละนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็พอ
อืม
rebrand เราก็ออก product ใหม่ เราเนื่องจากว่าเราทำแป้งผสมน้ำมาก่อนเราก็เลยออก product ที่เป็นแป้งฝุ่นอะไรเงี้ยก่อนในช่วงแรกนะครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆขยายพอร์ตมาเรื่อยๆตอนนี้เราก็มีเครื่องสำอาง เรียกว่าครบทุกทุก segment หลักๆก็มีสามกลุ่มใหญ่ๆนะฮะก็จะมีกลุ่มที่เป็น
อืม
เรียกว่าเป็น base makeup แล้วกันก็คือพวกแป้งรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลุ่ม sun ก็คือพวกกลุ่มกันแดด แล้วก็กลุ่มของ skin care ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดคือกลุ่มของ skin care
อืม
ครับ
สกินแคร์นี้ได้แก่อะไรบ้างคะ
ก็มีหมดเลยฮะครีมเซรั่มน้ำเอ่อ essence อะไรพวกนี้ครับเอ่อ
ค่ะ
เอ่อพวกแบบเรื่องของ melasma เรื่องของ อะไรพวกนี้มีหมดเลยฮะก็มีเยอะครับ
ทีนี้ตอนที่คุณแท็บตัดสินใจที่จะ rebrand คือจากการที่เราเห็นธุรกิจของครอบครัวเติบโตมาเอ่อเข้าใจว่าเป็นเวชสำอางเป็นเรื่องของยาคือมันเป็นกึ่งๆเครื่องสำอางที่เป็นเวชสำอางใช่ไหมคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจากตรงนั้นเนี่ยคุณแท็บมองเห็นอะไรที่รู้สึกว่า เนี่ยแหละจะตอบโจทย์ต่อความต้องการของผู้บริโภคในตลาดของประเทศไทยตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยแบรนด์ไทยก็อาจจะยังไม่ได้หนาแน่นเท่าทุกวันนี้นะครับเรารู้สึกว่าเออแบรนด์ไทยก็น่าจะมีมุมในการนำเสนอให้ผู้บริโภคที่น่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ branding เอง หรือว่า
อืม
วิธีการใช้ส่วนผสมต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็อยากจะลอง explore เรื่องนั้นดู
อือฮึ
เอ่อแล้วก็ตัวส่วนตัวแบรนด์เองเราคิดว่าเออเราเราก็ใช้ชื่อนี้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยจริงๆก็มีไอเดียเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนชื่อดีไหมแต่ว่าตอนตอนหลังตัดสินใจว่าเออเราอยากจะทำแบรนด์นี้แหละให้มันออกมา
ค่ะ
อยู่กับยุคใหม่ให้ได้อะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นความตั้งใจในแบบนั้น
อืม ประสบความสำเร็จดีมากเลยนะคะที่
ขอบคุณครับ
จากการที่เราตัดสินใจที่จะใช้ชื่อเดิมแล้วหลายคนก็สงสัยด้วยว่าการตัดสินใจณวินาทีนั้นเนี่ยคุณแท็บคิดอะไรอยู่ที่แบบว่า เวลาเราพูดถึงคำว่าศรีจันทร์น่ะมันจะเป็นชื่อที่แบบมันมีความคลาสสิกอยู่แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะใช้คำคำนี้
จริงๆต้องบอกว่าก็มีมีมีการคุยกันเยอะเหมือนกันว่าจะใช้ชื่อเดิมดีไหมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อตอนนั้นผมจำได้ว่าเวลาเดินเข้าไปในร้านเครื่องสำอางตอนนั้นเรายังไม่ได้ขายในร้านเครื่องสำอางแบบทุกวันนี้
ค่ะ
เอ่อเราเห็นแบบแบรนด์ เป็นชื่อแบบเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย ชื่อแบบไทยๆเนี่ย ถ้าเราทำจนมันสามารถไปอยู่ในร้านที่แบบที่เราเห็นแบรนด์ต่างๆอยู่ได้เนี่ยแล้วมีชื่อแบรนด์ไทยอยู่เนี่ยท่ามกลางแบรนด์ที่ชื่อเกาหลีญี่ปุ่นหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
เราว่ามันก็คงเจ๋งดีจริงๆคิดแค่นั้น
อืม
นะฮะแล้วเราก็อีกการหนึ่งที่เรารู้สึกก็คือผมรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ่อเวลาเราเห็นชื่อแบรนด์ใหญ่ๆของโลกเนี่ยเราจะเห็นเขามีเมืองอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ชื่อปารีสนิวยอร์กใช่ไหมครับ
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าเออเมืองไทยกรุงเทพเนี่ยก็เป็นเมืองที่เท่มากนะแล้วเราก็เกิดที่นี่อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะใส่ความเป็นกรุงเทพลงไปด้วยก็เลยใส่คำว่า Bangkok ลงไปใต้ชื่อแบรนด์ศรีจันทร์ด้วย
อืม อ๋อพอเรา launch ผลิตภัณฑ์ออกไป Product ของเรามันได้รับการตอบรับยังไงบ้างคะในตอนแรก
เอ่อแรกๆก็ดีนะครับคือจริงๆเรื่อง product เนี่ยเราผมไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วเพราะว่าเราค่อนข้างจะทำงานกับลูกค้าเยอะเวลาเราจะออกสินค้า
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่ที่บริษัทเนี่ยคนที่ดูแลเรื่องพวกนี้ เอ่อทุกคนมีความค่อนข้างจะแบบ obsess กับการทำของให้ดีให้ได้ในแบบของเราเราเราจะพยายามหาว่าลูกค้าเราคือใคร
อืม
แล้วเขาอยากได้ของแบบไหนเราจะพยายามทำให้ออกมาดีมากๆแบบ
ค่ะ
พยายามจะหมกมุ่นกับเรื่องคุณภาพมากๆเพราะว่าเรารู้ว่า สิ่งที่ลูกค้ามาซื้อของเราเนี่ยเพราะว่าเขา ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับ value ที่เขาจ่ายมาเนี่ยเขาต้องได้ของกลับไปเยอะกว่านั้นก็คือก็เราพยายามทำแบบนั้นให้เกิดขึ้นกับของทุกชิ้นที่เราขายครับ
ค่ะ คุณแท็บใช้กลยุทธ์อะไรบ้างในการ drive เอ่อตัวแบรนด์เนี้ยให้มันมีการขยายตลาดออกไป
ก็จริงๆถ้าเกิดว่าในประเทศเนี่ยเราก็พยายามจะดูว่ามันมีที่ไหนที่เราพอจะไปได้อีกในเชิงของไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าเองที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นหรือ
ค่ะ ค่ะ
distribution ของสินค้านี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ครับเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในการที่จะไปอยู่ในที่ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเวลานึกจะซื้อของเราเห็นเราอยู่เรื่อยๆวันแรกอาจจะไม่ซื้อแต่ถ้าเห็นอยู่บ่อยๆโอกาสการซื้อก็เพิ่มขึ้นครับ
อืม อือฮึ
อันนี้คือกลยุทธ์ในประเทศซึ่งก็ต้องทำต่อไปนะฮะเราก็ต้องทำกันต่อไปเพราะว่าในประเทศไทยเองก็เป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขัน
ค่ะ
สูงมากนะครับ
ค่ะ
ส่วนต่างประเทศเนี่ยเราก็เราก็ไปเลือกครับต่างประเทศก็จะละเอียดอ่อนขึ้นมานิดนึงในเชิงที่ว่าเขาไม่ได้มีพื้นฐานความความ เรียกว่าไม่ไม่เข้าใจอ่ะแบรนด์เรามาเหมือนเหมือนกับคนที่นี่เพราะฉะนั้นเวลาไปก็ต้องอธิบายอ่าเราก็จะเลือกมุมในการอธิบาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลือกเลือกตลาดครับว่าตลาดที่ไหนควรจะไปบ้าง
ค่ะ อืม แล้วตลาดที่ไหนควรจะไปบ้างคะสำหรับแบรนด์ศรีจันทร์ในต่างประเทศ
คือต้องบอกว่าเราอ่ะตอนนี้เราพยายามไปตลาดที่เรามีความเข้าใจหน่อยหนึ่งยกตัวอย่างเช่นตลาดแถวแถบเอเชียซึ่งเรานี้ก็ไปหลายประเทศแล้ว
ค่ะ
ตลาดเอเชียเนี่ยเรา แน่นอนทุกๆประเทศต่างกันหมดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีอะไรบางอย่างที่เราพอจะทำความเข้าใจกับตลาดได้ยกตัวอย่างเช่น pattern การใช้โซเชียลมีเดียของคนแถวนี้ก็มีความคล้ายกันระดับหนึ่งนะครับ
อืม
บางตลาดที่เราไปเนี่ยเราไปเพราะว่าเราเห็นโอกาสผ่านพฤติกรรมบางอย่างที่คนในตลาดนั้นเขาเขาเขาชอบ
ค่ะ
นะครับ บางตลาดเนี่ยเราไปเพราะศักยภาพของตลาดเช่นยกตัวอย่างเช่นอินโดนีเซียซึ่งมีประชากรเยอะนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ก็เป็นตลาดที่ที่ที่น่าสนใจด้วยด้วยตัวตลาดเองอยู่แล้วอะไรแบบนี้ฮะก็พยายามค่อยๆหาไปทีละอันครับการไปต่างประเทศจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก
อืม
มีโอกาสผิดพลาดสูงเพราะว่าตัวแทนหรือว่า
ค่ะ
distributor ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินเลยว่า ตลาดเราจะ success ไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่แบบเราจะไปเจอแบบ คือจริงๆเคยเจอมาหมดนะฮะตัวแทนที่ไม่ดีอะไรคือมันหรือเข้ากับเราไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะก็เจอมาหมดเราก็เราก็เลยรู้ว่าเออมันมันต้องใช้เวลาเหมือนกันในการทำ
อืม ค่ะ อืม แต่มีวิธีการยังไงที่จะเลือก distributor ที่ที่ match กับความต้องการของของผู้บริโภคแล้วก็การสื่อสารของแบรนด์ไปสู่ผู้บริโภคด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
ก็อันดับแรกเราก็ต้องเราก็ต้องดูประวัติเขาก่อนนะว่าเขาเขาขายเป็นยังไงเขาทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาถนัดเรื่องอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าร้านค้าในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราพูดถึง distributor ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็จะมีหลายประเภทเนาะ
ค่ะ
ร้านบางร้านเนี่ยก็เอาผมยกตัวอย่างเห็นภาพอย่างร้านขายยาเนี่ยก็จะเป็นระบบการขายแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
ร้านที่เป็น ร้านที่เรียกว่าเป็นร้าน local cosmetic store ใหญ่ๆทุกจังหวัดก็จะมีร้าน
ค่ะ
local cosmetic store เนี่ยเขาก็จะเป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งคือเราก็ต้องดูว่า
อืม
distributor เราเนี่ยเขาเก่ง ในในร้านแบบไหนบางคนเก่งร้านเล็กๆอะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องดูแล้วก็
ค่ะ
จริงๆผมว่าอีกอันที่สำคัญมากคือนิสัยใจคอของ ของตัวเจ้าของนะฮะซึ่งเราก็ต้องไปคุยกันลึกซึ้งเลยแหละกว่าเราจะเลือกกันแต่ละทีเพราะว่า
ค่ะ
บางทีเนี่ยทำงานกันไปเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เราบางครั้งก็ต้องขอความช่วยเหลือเขาบางครั้งก็ต้องขอความช่วยเหลือเรา
ค่ะ
ถ้าคนมัน เรียกว่าชอบพอกันนะ <laughs> หรือว่าชอบทำธุรกิจด้วยกันเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะง่ายฮะงานอะไรต่างๆมันก็จะง่ายขึ้นคุยอะไรบางทีก็
ใช่
ก็เหมือนกับเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็กอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันถ้าถ้ากลับกันก็จะยากเลยล่ะ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็การเลือก
<laughs> ครับ
distributor ก็เป็นสิ่งสำคัญต้องคุยกันรู้เรื่อง
สำคัญมากสำคัญมาก
ต้องไปด้วยกันได้เอ่อ
ครับ
สื่อสารกันได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของ
อืม
distributor ในประเทศก็ไม่ค่อยน่าห่วงใช่ไหมคะ
คือในประเทศเราจะเราจะรู้จักกันเยอะมากกว่าฮะ
ค่ะ มองเรื่องของ T-Beauty ยังไง ตลาดของ T-Beauty ในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าน่าสนใจมากหมายถึงว่าตัวตลาด T-Beauty น่าสนใจมาก
ค่ะ ค่ะ
ผมเพิ่งไปงานหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางเนี่ยเมื่อสักสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครับก็เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีผู้ประกอบการคาดว่านะเขาคาดว่าที่เป็นแบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยหมื่นหนึ่งพันแบรนด์ซึ่งเยอะมากเยอะมากๆ
ค่ะ อืม เยอะมาก
ก็แสดงว่าเราเนี่ยมีเรียกว่า ecosystem ที่แข็งแรง
ค่ะ
นะครับเรามีโรงงานผลิต ระดับโลกเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยหลายอันจริงๆเรามีหน่วยงานที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเครื่องสำอางเยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าเรามี ศักยภาพในการที่จะสามารถทำให้สินค้าความงามและสุขภาพเนี่ยที่เรารวมกันเป็น T-Beauty เนี่ย เป็นสินค้าส่งออกหลักอันหนึ่งได้นะครับทั้งในเชิงวัฒนธรรมและตัวสินค้าเองจริงๆด้วยเนี่ยผมคิดว่าทำได้ถ้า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 จะให้ดูโมเดลที่เขาทำสำเร็จมากๆก็คือเกาหลีเนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แน่นอนเรายังไม่ถึงเกาหลีแต่ว่าผมคิดว่าเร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 ิ่มมาถูกทางแล้วเราเริ่มเห็นการพัฒนาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสินค้านะครับตั้งแต่เรื่องของการหา วัตถุดิบในประเทศนะครับที่เอามาใช้แล้วมีงานวิจัยรองรับมีการทดสอบที่เทียบเคียงได้กับสินค้าจากต่างประเทศอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราเริ่มเห็นเยอะนะครับตอนนี้ ingredient ไทยที่สกัดจากพวกสมุนไพรไทยดอกไม้ไทยหรือว่าพืชของไทยเนี่ยก็ไปชนะรางวัลระดับโลกหลายอันนะครับที่ที่คนในวงการเขาก็จะทราบกันว่าเออรางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวผู้ผลิตเองนะครับบางแบรนด์ก็จะมีโรงงานด้วยบางแบรนด์ก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าผู้ผลิต โอ อี เอ็ม ไทยเนี่ยก็แข็งแรงมากแล้วก็มีทั้ง ผู้ผลิตที่ถนัดแต่ละด้านนะครับแต่ละโรงงานเนี่ยก็จะมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันแล้วก็เป็นขนาดที่ใหญ่ ใหญ่เล็กกลางจริงๆแล้วมีหมดแต่ว่า ขนาดใหญ่เนี่ยก็ก็มีเยอะนะฮะเราก็มีความสามารถสูงในการผลิตสินค้าที่คุณภาพดีมากๆแล้วก็มีความซับซ้อนใน
ค่ะ
process ได้ด้วยนะครับ
อืม
พูดถึงเรื่องของ แบรนด์ไทยผมว่าคนไทยเก่งอยู่ละเรื่องนี้นะฮะคนไทยเนี่ย เรื่อง marketing เรื่อง branding เนี่ย ไม่น่าห่วงคิดว่าอันนี้เราเราทำได้ทีนี้ถ้าจะทำอะไรให้มัน T-Beauty มันไป success ได้ผมคิดว่าปัจจัยอันหนึ่งที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ ก็คือจะทำยังไงให้บรรดาแบรนด์เหล่านี้เนี่ย มาทำงานร่วมกันได้
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยต้องยอมรับว่าเราก็อาจจะ ไม่ค่อยถนัดละกันคนไทยเนี่ยไม่ค่อยถนัดงานแบบนี้หมายถึงว่าทำงานร่วมกันเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะ
หมายหมายถึงว่าเป็นคู่แข่งกันเอง อย่างงี้เหรอคะ?
ใช่เป็นคู่แข่งคือเราก็เป็นคู่แข่งในตลาดด้วยแหละแต่ว่าถ้าจะเอาให้
อืม ค่ะ
T-Beauty มันไปเนี่ยมันก็ต้อง
ไปด้วยกัน
มันก็ต้องไปด้วยกันอ่า
อา
ก็ต้องมีการจับมือกันในระดับหนึ่งซึ่งอันนี้ครับเราก็คุยกันมาสักพักแล้วจริงๆผมคิดว่าหลายคนมีมีความเชื่อนี้ว่าเออมันต้องไปด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องมีเจ้าหงเจ้าภาพจริงจังในการที่จะพาทั้งหมดนี้ไปเพราะจริงๆ T-Beauty เองเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เครื่องสำอางนะครับตัวมันเองเนี่ยมันก็อาจจะต้องเล่าเรื่องกับอย่างอื่นด้วย
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นมันต้องเล่าเรื่องกับซีรีส์ไทยไหมที่ซีรีส์ไทยก็เป็น
อื ม
ก็เป็นอะไรที่คนต่างชาตินิยมมาก
เป็นหนึ่งใน ซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของไทยตอนนี้ด้วย
อ่าใช่ครับ ถูกต้อง อ่าใช่หรือว่าอาหารรวมเข้ามาด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆเรื่องอ่ะมันร้อยกันไปหมดได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วไปหลายๆอันเนี่ยก็อาจจะแข็งแรงกว่าเพราะเห็นภาพนะครับ
ค่ะ
ย้อนกลับมาที่ตัวอย่างที่ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีก็คือเกาหลีครั้งนึงเนี่ยเวลาเขาเสนอ
ค่ะ
K ซอฟต์พาวเวอร์ของเขาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้มาแค่เครื่องสำอาง เราจะเห็นเครื่องสำอางเครื่องดื่มอาหารปรากฏอยู่ในซีรีส์
ใช่ๆ
เกาหลี แล้วก็มาบ่อยมากนะฮะจนแบบเราก็เห็นแล้วจนเราจำได้ว่าเอออันนี้มันเป็นเครื่องดื่มแบบนี้หรือว่าเครื่องสำอางแบบนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยอยากให้เกิด
ค่ะ
อืมแล้วพวกเราอ่ะยินดีเสมอแต่ว่าเอ่อก็คงจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นเจ้าภาพจริงจังเพราะเจ้าภาพนี่ก็ต้องมีอำนาจในการตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอาจจะต้องเป็นภาครัฐหรือเปล่านะ นะคะ ในการที่จะต้องมาเป็นเจ้าภาพ
ก็ก็จริงๆ ใช่ครับจริงๆหน่วยงานที่เราเคยทำขึ้นมาเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็มีส่วนนี้อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ เวลาผู้บริโภคหรือลูกค้าเดินเข้าไปในร้าน distributor ของเรา อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เขาหยิบสินค้าเรา
จริงๆผมคิดว่ามีมีสักสองสามเรื่องแล้วกันอันแรกก็คือว่าหลายคนเนี่ยหาข้อมูลมาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินมาซื้อที่หน้าร้านอันนี้ก็แปลว่าการตัดสินใจซื้อเนี่ยจริงๆตัดสินใจไปแล้วล่ะตั้งแต่เห็นข้อมูลในออนไลน์พวกนี้เนี่ยซึ่งมันก็ผ่านกระบวนการนะครับเขาอาจจะเห็นโฆษณาเราสักสองสามทีแล้วรู้สึกสนใจก็เลยสอบถามเข้ามานู่นนี่อาจจะมีการหารีวิวอะไรคือ journey ของของคนเนี่ยก็มันก็มีอะไรที่แบบหลากหลายใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาซื้อที่หน้าร้านอันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง
ค่ะ
บางคนคิดอยากจะมาซื้ออันนึงหน้าร้านแต่คือเปลี่ยนใจก็มีเพราะว่าพอได้มาลองอะไรบางอย่างหน้าร้านก็จะรู้เอ้ยอันนี้อาจจะเข้ากับเรามากกว่าหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่กลุ่มแรกนี่คือตั้งใจมาซื้อร้านนี้เราพอเห็นภาพอันที่สองคือถ้าเขายังนึกไม่ออกเลยเนี่ยว่าจะซื้ออะไรดีเนี่ยอันเนี้ยถ้าใครเดินเข้าไปร้านเครื่องสำอางเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ามันเยอะมาก
ละลานตามากค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆณจุดขายเนี่ยมีความสำคัญหลายอย่างในกรณีร้านเครื่องสำอางที่มี
ค่ะ
format ของการ test ได้เนี่ย
ค่ะ
tester เนี่ยจะเป็นจุดจุดตัดอันหนึ่งและอีกอันคนที่สำคัญมากๆอีกคนหนึ่งก็คือ บี เอ ที่อยู่หน้าร้านนะคนที่ช่วยนี่อันนี้จะเป็นตัวตัดสินอีกอันหนึ่งที่เขาจะเลือกซื้อแบรนด์เราหรือเปล่าเนี่ยอันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาจาก บี เอ หน้าร้านด้วยนะครับผมว่าอันนี้คือหลักๆในใน journey ที่เป็นร้านเครื่องสำอางเลย
ค่ะ การเดินทางของศรีจันทร์ตั้งแต่ที่เริ่มมีการ rebrand ตอนนี้น่าจะประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มีผลกำไรหรือว่าส่วนแบ่งในตลาดของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางยังไงบ้างคะ
ถ้าไปดู ขออนุญาตกลับไปที่ เอ ซี Nielsen มันจะมีหมวดใหญ่ๆที่เราดูคือ
ค่ะ
Makeup Skin Care แล้วก็ Sun Care นะครับ Sun Care เนี่ยเรา เกือบๆยังไม่เข้า top สิบ คิดว่าปีนี้น่าเข้าก็อยู่ติด top สิบอันดับแรกนะฮะ
อืม
ถ้าเป็น Skin Care ปัจจุบันนี้เข้าใจว่าเราอยู่อันดับห้านะครับอันนี้รวมแบรนด์ทุกทุกแบรนด์ไทยฝรั่งเลยรวมหมด
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นตัว Makeup เนี่ยเราอยู่อันดับสอง
อื
ครับ
ม
อันนี้คือตัดไอ้พวกที่เป็นเขาเรียกว่ามันจะมีหมวดเรียกว่า all other คือแบรนด์อื่นที่รวมๆกันเป็นย่อยๆแต่ว่าอันนี้เอาเฉพาะอันที่แบรนด์ขึ้นเป็นชื่อๆเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำมาครับถ้าพูดถึงในเชิงของผลประกอบการก็ เล่าให้คุณกวางฟังผมปีแรกผมเข้ามาเนี่ยผงหอมศรีจันทร์ปีนั้นนะขายได้ สิบล้านบาททั้งปีนะครับ
อืม
ปีนี้เราจะปิดยอดประมาณ สองพันหนึ่งถึงสองพันสองร้อย ล้านโดยประมาณ
โอ้
ฮะ
จาก สิบ ล้านมาเป็น สองพัน กว่าล้าน
ใช่
ถือว่าเติบโตเร็วมากนะคะ
ก็โตเยอะครับโตเยอะ
โตเยอะ
<laughs> โตเยอะ
เอ่อ หลายๆคนอาจจะอยากรู้นะว่าจาก สิบ ล้านมาเป็น สองพัน ล้านเนี่ย ใช้วิธีการยังไงในการที่จะพลิกเกมธุรกิจ
ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่า อันดับที่หนึ่งเนี่ย และเรื่องเนี้ยผมเวลาไปพูดที่ไหนแล้วผมพูดอย่างนี้คนก็จะจะรู้สึกแปลกใจแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับคืออันดับที่หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
มันคือโชคกับจังหวะครับอันนี้พูดจริงคืออันเนี้ยถ้าไม่พูดเรื่องบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีโชคเลยไม่มีจังหวะเลยเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
อืม
คือโชคกับจังหวะเนี่ยมันช่วยเรา
ค่ะ
จังหวะดีพอดีเช่นเผอิญว่าต้องยอมรับนะครับว่าคู่แข่งเราที่ทำมาด้วยกันที่เรียกว่าสู้มาเป็นสิบปีเนี่ย
ค่ะ
โชคดีที่เขาก็พัฒนาสินค้าดีเหมือนกัน เขาก็ทำของดีเหมือนกันออกมา เขาก็รู้คือคนไทยซื้อแบรนด์ไทยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะมันแบบสมัยก่อนอาจจะไม่เปิดใจใช่ไหมครับใช้ได้อาจจะใช้ของต่างประเทศแต่พอเราเริ่มใช้เฮ้ยซื้อแบรนด์ไทยนี้ก็อันนี้ก็ดีแบรนด์นั้นก็ดีอะไรเงี้ยคู่แข่งเราเนี่ยก็ช่วยกันผลักดันตลาด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆทุกแบรนด์ไทยที่อยู่ในตลาดทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเราช่วยส่งเสริมกันในแง่นี้ก็คือเราพยายามทำคุณภาพสินค้าให้ดีลูกค้ามาซื้อรู้สึกว่าเฮ้ยฉันลองแบรนด์นี้เดี๋ยวลองแบรนด์นี้เฮ้ยมันดีแบรนด์ไทยแสดงว่ามาตรฐานเยอะอันนี้ผมว่าอันนี้เป็นจังหวะที่ดีแล้วมันเป็นคลื่นขึ้นทั้งหมดผมไม่ได้ขึ้นคนเดียวครับคนอื่นเขาก็ขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มาด้วยด้วยในจังหวะนี้เหมือนกันผมรู้สึกว่าโอเคอันนี้ถือเป็นโชคดีของเรา
อืม
ที่เราอยู่ในจังหวะที่ถูกต้องพอดี นะครับแล้วก็ ก็จริงๆก็เป็นโชคดีที่มีหลายคนสนับสนุนด้วย
ค่ะ
บางทีเนี่ยเรามี ลูกค้าหลายๆท่านที่ซื้อของเราไปแล้วก็เราก็ชอบแล้วก็ให้ความกรุณาไปเล่าต่อ
ค่ะ อืม
ไปบอกต่อ
ปากต่อปาก
ใช่อะไรเงี้ยครับก็เป็นก็เป็นโชคดีที่เรามีลูกค้าที่แบบเหมือนกับคอยสนับสนุนด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดแล้วครับ
นะคะ อืม
<laughs> จริงๆหลายคนจะบอกว่าจริงเหรอจริงเพราะว่าผมคิดว่าจังหวะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเรื่องที่ มันมันเป็น ความ บอกไม่ถูกของชีวิตด้วยครับมันเป็นจังหวะจริงๆเป็นจังหวะจริงๆเพราะว่า
อืม ก็เป็นโชคและจังหวะ แต่
ใช่รวมๆกัน
โชคกับจังหวะคงจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าก็คงจะมาจากเรื่องของกลยุทธ์ในการทำการตลาดด้วย
อืมครับ ใช่
การทำ Research and Development คุณภาพของสินค้า
ใช่ครับ อืม
ก็การ เอ่อ ประชาสัมพันธ์นะคะทุกอย่างก็คงประกอบรวมกัน
อ่าแน่นอน ใช่ครับ
เอ่อ ทั้งในเรื่องของโชคและก็จังหวะรวมไปถึง เอ่อองค์ประกอบทั้งหมดนะคะที่ทำให้ประสบผลสำเร็จอย่างนี้
อืม ซึ่งซึ่ง ใช่ครับ ซึ่งประเด็นที่สองคือเรื่องนี้ก็คือลูกค้าผมว่า
ค่ะ
<coughs> การทำสินค้าประเภทนี้เราเรียกว่าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยนะ
ค่ะ
จริงๆทุกสินค้าแล้วแต่อันนี้จะเป็นพิเศษหน่อยก็คือว่าเราต้องเข้าใจ ว่าลูกค้าอยากได้อะไรจริงๆซึ่งและและต้องห้ามเดาเองเพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่รู้ ต้องไปคุยกับลูกค้าเยอะๆครับ
ค่ะ
part เนี้ยผมว่าสำคัญไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่ว่าทีมของเราอะเราพยายามให้ความสำคัญในการติดตามเสมอว่าลูกค้าเขาพูดถึงอะไรเขาชอบอะไรเขาอยากได้ของแบบไหนราคาประมาณเท่าไหร่ไอ้แบบนี้ออกไปแล้วมันไม่
อืม
work ทำไมคือต้องหาเหตุผลให้กับสิ่งที่เราทำเนี่ยตลอดพอเรามีความเข้าใจถึงเรื่องลูกค้าว่าเขาอยากได้อะไรเนี่ยผมคิดว่าความพลาดมันจะน้อยลง ออกอะไรไปก็มีโอกาสที่จะ success มากขึ้นอันที่สามเนี่ยคือเรื่องของตัวสินค้าเองผมคิดว่า พื้นฐานที่สุดในการทำสินค้าเนี่ยคือเราต้องมีความหมกมุ่นกับการทำให้มันดีมากๆที่ศรีจันทร์เนี่ยเราออกสินค้าค่อนข้างช้า
ค่ะ อืม
ช้า จนบางทีผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันช้าไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าในความช้านั้นเนี่ยมันช้าเพราะเราระวัง เราอยากจะทดสอบอะไรให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพื่อมั่นใจจริงๆว่าของนี้ออกไปแล้วเนี่ยมันจะคุณภาพดีถึงมันจะราคาไม่กี่ตังค์ก็ตามเนี่ยแต่เราก็อยากให้ของทุกคนซื้อไปเนี่ยได้ของคุณภาพดีที่สุด
อืม
ผมทำของขายลูกค้าเหมือนที่ผม ทำให้ตัวเองใช้ทำให้ลูกใช้แบบเนี้ยคือเราอยากทำ
ค่ะ
เราอยากให้มันดีแบบนั้นแล้วเราก็ใช้เองเราก็รู้ว่าเอออันนี้มันมันดีจริงๆอะไรเงี้ยไม่งั้นเราไม่ขายนะครับผมว่าไอ้เรื่อง
ค่ะ
product นั่นมันอันหนึ่งอันที่สี่เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งที่จะทำให้ทั้งหมดนี้ไม่เกิดขึ้นเนี่ย คือถ้าเราไม่มีระบบที่ดี
อืม
ระบบเนี่ยเป็นของที่ไม่หนุกที่สุดในการทำมันจะไม่สนุกเหมือนทำ marketing มันจะสนุกเหมือนขายของระบบเป็นเรื่องที่
ค่ะ
อืม หลายๆคนไม่อยากยุ่งเลยดีกว่าใช้คำนี้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันไม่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 เซ็กซี่นะฮะในในธุรกิจในระบบไม่เป็นของ
อืมมันเป็นเหมือนยาขมนะที่ที่คนต้องแบบเออฉันต้องฉันต้องกินน่ะแต่ว่ามันขมอะแต่ว่าถ้ากินแล้วมันก็ดี
ใช่ ใช่ อืม ใช่ฮะแต่สำคัญจริงๆเพราะว่าองค์กรเนี่ยพอถ้าโตแล้วระบบตามไม่ทันเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเจอเรื่องเละที่แบบเราเรานึกไม่ถึง
ค่ะ
เช่นบริหารเงินสดไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็เจ๊งได้เลยใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
หรือมีอะไรอีกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องระบบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ผมเลยบอกว่าเวลามีผู้ประกอบการมาคุยกันผมว่าเวลาทำงานขายของก็ขายดีนะดีละแต่ว่าต้องมีเวลาเสมอในการกลับมาดูระบบหลังบ้านให้แข็งแรง
ค่ะ อืม
เพราะบางทีหลายคนเนี่ยขายของอย่างเดียวไม่ได้ดูระบบหลังบ้านเลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วเวลามัน พังทีนึงเนี่ยนะโอ้โหมันลามไปหมดเลย
อะไรคือ Key Success ของระบบที่คุณแท็บกำลังพูดถึงนะคะขออนุญาตขยายความอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ โอเคอันที่หนึ่งก็คือผมใช้คำว่าระบบติดตามผลแล้วกันนะ
ค่ะ
คือเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องวัดผลมันได้เช่นเราทำ marketing campaign อันนี้ไปอย่างเงี้ยระบบที่ตามไป track มันอะว่าสรุปแล้วมันขายได้กี่ชิ้นนู่นนี่เนี่ยอันนี้
อืมเป็นการ tracking system เนอะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยถ้าทำสิน สินค้าแบบผมเนี่ยระบบการ track เกี่ยวกับเรื่องการสั่งสินค้าการขายสินค้าและสินค้าคงคลังเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ อืม
คือตัวเลขของสินค้าคงคลังเนี่ยบางทีเรา เราไม่ได้ดูมันเนี่ยนะฮะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันแปลว่าเงินสดเราเนี่ยไปถูกจมอยู่ตรงนี้ แล้วยังขายของได้ไม่เยอะอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะอันตรายในเชิงว่าเฮ้ยมันอาจจะทำให้เราเงินหมดได้นะคือมันไม่ได้ขาดทุนหรอกเพราะมันเป็นสินค้าคงคลังอยู่
อืม ค่ะ
แต่มันจะมีโอกาสที่จะไปดึงกระแสเงินสดเราได้และสินค้าคงคลังเยอะเกินความจำเป็นมันก็แปลว่า ของมันอยู่ในสต็อกเยอะมันมีความเสี่ยงใช่ไหมครับอายุก็หมดง่ายเร็วเอ่อของเสียได้อะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ระบบเรื่องนี้ก็ต้องก็ต้องเข้มข้น อันที่สามคือระบบบัญชีครับ ระบบบัญชีและการเงินเนี่ย เป็น <coughs> เรื่องที่สำคัญที่สุด ถ้าสมมติเราเป็นผู้ประกอบการ ไม่ว่าเราจะมาสายวิทย์สายศิลป์ชอบวาดรูปเป็น artist ชอบชงกาแฟอะไรไม่รู้อะแต่ว่า ต้องเข้าใจการเงิน ต้องเข้าใจบัญชี
ค่ะ อืม
เพราะว่าบัญชีเนี่ยเป็นจุดจุดสำคัญมาก มันเป็นเหมือนกับ มันเป็นเหมือนเราใบวัดสุขภาพเรานะฮะตรวจสุขภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีมันดีจริงเปล่ายกตัวอย่างเรื่องที่คนชอบชอบ
อืม
ลืมแล้วกันนะ บริษัทเนี่ยนะครับ กำไรไม่ได้แปลว่าอยู่ได้นะบริษัทกำไรเจ๊งก็ได้เพราะสิ่งที่จะทำให้บริษัทอยู่ได้คือกระแสเงินสด
อืม
ปกติโดยปกติแล้วเนี่ยธุรกิจที่มีกำไรกระแสเงินสดควรจะดี อ่าหมายถึงว่ามีกำไรเยอะกระแสเงินสดควรจะดีแต่ไม่เสมอไปนะครับเช่นที่เราบอกกันเมื่อกี้คือถ้าสมมติว่าเราไปมี
ค่ะ
inventory หรือสต็อกเยอะเกินไปอันนี้ดูดกระแสเงินสดหรือเรามีลูกหนี้เยอะเกินไปคือเราขายของได้นะโอ้โหบิลนี่ออกใหญ่เลยแต่เก็บตังค์ยังไม่ได้
อืม ค่ะ
เมื่อมันมาแล้วเก็บตังค์ไม่ถามใครจ่ายตอนนั้นนะก็คือเรานี่แหละต้องเอาเงินมามา finance มันใช่ไหมครับ ถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยบางธุรกิจเนี่ยล้มได้เลยเพราะว่าไม่ได้ดูตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องง่ายมากๆในขณะที่บางธุรกิจมีคนถามว่าโอ้โหขาดทุนห้าปีอยู่ได้ไงอยู่ได้ครับถ้าเขามีกระแสเงินสดเติมเข้ามาเสมอ
อืม อืม
อาจจะเป็นกระแสเงินสดจากนักลงทุนคนเอาเงินมาเพิ่มกู้แบงก์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ อืม
ยังไงก็ไม่เจ๊งต่อให้ขาดทุน
ค่ะ ค่ะ
จะเจ๊งก็วันที่เงินเงินกระแสเงินสดหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ สมมุติเราเป็นผู้ประกอบการที่เราไม่ชอบตัวเลขเลยเนี่ยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยสามงบเนี่ยงบดุลงบกำไรขาดทุน แล้วก็งบงบกระแสเงินสดเนี่ย ต้องดูตลอด
ค่ะ
นะฮะ กระแสเงินสดเนี่ยเป็นอันที่ผมห่วงที่สุดเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องดูบ่อยหน่อยนะฮะอีกสองอันก็ดูสัก
อืม
เดือนละครั้งสองครั้งก็ได้เดือนละครั้งก็ได้ปกติมันปิดงบทุกเดือน
ค่ะ
แต่ว่าดูแล้วต้องไม่ใช่ดูเฉยนะฮะดูต้องทำความเข้าใจด้วยว่า
วิเคราะห์ต่อ
เกิดอะไรขึ้นกับเราตอนนี้
เออนะคะ ใช่
สำคัญมากคือผมเชียร์ทุกคนที่ เป็นผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยว่าควรจะ ไปเรียนเรื่องนี้ถ้าถ้าวันนี้ยังไม่รู้นะฮะมันไม่ได้เป็นเรื่องยาก
ค่ะ
ไม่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 ได้มีเลขอะไรซับซ้อนแค่บวกลบคูณหาร
เออก็ต้องดูเรื่องของระบบการจัดการทางการเงินนะคะให้ดี
เฉยๆนะฮะ ใช่ครับแล้วก็เรื่องการเงินก็จะเป็นเรื่องของการ manage อาจจะเป็นเงินกู้ธนาคารอะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นอีกเรื่องครับ
ค่ะ อืม หมุดหมายของศรีจันทร์ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า
อืม
ในฐานะที่จะเป็น leader ของ T-Beauty เราวาง กลยุทธ์ของเราในอนาคตอย่างไร
เราอยากเห็นสินค้าเราเนี่ยมันมีความผูกพันอย่างลึกซึ้ง
อืม
มากขึ้นทั้งกับลูกค้าและกับประเทศไทยเองด้วยในเชิงถ้าเห็นเป็นรูปธรรมนิดนึงเนี่ยในเชิงวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ
ในเชิงเทคโนโลยีในเชิงงานวิจัยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ เรียกว่าคุยกับประสานงานกับคนเยอะมากๆเพื่อทำสามเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
วัตถุดิบเมืองไทยเนี่ยมีอีกหลายอย่างที่เรา คิดว่ามีศักยภาพสูงมากผมยกตัวอย่างนะครับในกันแดดอันนึงของเราเนี่ยเรามี สารสกัดจากกุหลาบมอญกุหลาบมอญเนี่ยเป็นกุหลาบของเมืองไทย เอ่อมันจะเขาจะปลูกกัน แถวภาคเหนือนะฮะ
ใช่ๆ
อ่าก็จะเป็นกุหลาบแบบกลีบเล็กๆหน่อยนะฮะไอ้ดอกกุหลาบมอญเนี่ยก็มีสารอันหนึ่งที่ไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ
ค่ะ
เอส พี เอฟ ในกันแดด นะครับซึ่งมันก็มีงานวิจัยอันตัวนี้ได้รับรางวัลนะฮะแล้วก็เราก็เอาอันเนี้ย
อืม
มาใส่ในกันแดดเพื่อให้กันแดดของเราเนี่ยนอกจากประสิทธิภาพดีแล้วเนี่ย ยังใช้วัตถุดิบหลักอันหนึ่งแล้วกันที่มาจากประเทศไทยด้วยเพราะเรารู้สึกว่านี่มันเป็นตัวที่ดีเราอยากทำแบบนี้ครับมากขึ้นเราอยากทำงานใกล้ชิดกับ
อืม
เกษตรกรที่ปลูกเราอยากทำงานใกล้ชิดกับหน่วยงานวิจัยทั้งของภาครัฐและหน่วยงานวิจัยภาคที่เป็นเอกชนด้วย
ค่ะ
กับผู้ผลิตต่างๆเพราะผมรู้สึกว่าที่นี่เป็นมีเป็นที่ที่มีทรัพยากรที่ดีมากเราก็อยากจะดึงตรงนี้มานะครับในเชิงของ
ค่ะ ค่ะ
branding เองเนี่ยเราก็ เราก็พูดเรื่องเมืองไทยเยอะอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเราแบรนด์ไทยเราชัดเจนเรื่องนี้
ค่ะ
แต่ว่าเราอยากจะเล่ามาในมุมที่มันสนุกมากขึ้นกว่านี้หรือมีความแตกต่างมากขึ้นเช่น
อืม
เราจะผูกมันไปกับความเชื่อบางอย่างในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราก็พยายามทำ
อืม คือความความสนุกตรงเนี้ยอยากฟังคุณแฮปเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะว่ามันสนุกยังไงกับการที่จะเอาศรีจันทร์ไปผูกกับเรื่องราวของความเป็นไทยแต่ว่าการที่จะเอาเรื่องราวของคนไทยหรือวัฒนธรรมไทยหรืออะไรก็ตามที่มีความเป็นไทยผูกเข้าไปใน storytelling อะให้มันมีความสนุกแล้วออกมาเป็นแบรนด์ศรีจันทร์ทำยังไงให้เกิดตรงนั้นได้คะ
อืม ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับอย่างเอ่ออย่างตอนหนึ่งเรามีโฆษณาหนึ่งเราทำกับคุณคุณเอสเจ็ดวีเนี่ยแล้วเขาก็เล่าเรื่องว่า
ค่ะ
อ่าก็เป็นเขาดราคูล่ามาแล้วใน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 โฆษณาก็คือขายต้มเลือดหมูอยู่อะไรเงี้ยนะก็เพราะว่าเป็นเขาดราคูล่าใช่ไหมก็เลยต้อง
ค่ะ เออ
บอกว่าเดี๋ยวนี้กินเลือดคนไม่ได้เราก็จะต้องต้มเลือดหมูขายแทนแล้วก็ดราคูล่าเนี้ยแล้วคุณเอ็ดเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วมาตอนวันได้เหรออะไรเงี้ย
ค่ะ
แบบหมายถึงว่า
หมายถึงตัว
เออมาขายของได้ไงตอนกลางวันเพราะมันโดนแดดเลยใช่ไหมฮะแล้วเขาเอ้ยเดี๋ยวนี้มาได้แล้วเพราะเดี๋ยวนี้ใช้กันแดด
Dracula เนี่ยมาขายของ อ๋อ โอ้โฮก็เป็นเรื่องราวแบบสนุกๆแบบนี
ของ อะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้อะไรทำนองนี้
้ เออค่ะโอเค
<laughs> ทำนองนี้ อะไรแบบนี้ครับก็ก็ก็ เราก็จะพยายามเอามุมนี้เข้ามาแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็พยายามส่งไปถึงความเชื่อของของของแบรนด์ไทยด้วยนะว่าเราอยากจะมีที่ยืนตรงไหนในตลาดโลก
ค่ะ แล้วที่ยืนของศรีจันทร์ในตลาดโลกเราจะวาง position ของเรายังไงได้บ้างคะ
คือผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ยก็มีภาพแบบหนึ่งที่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยในสายตาชาวโลกใช่ไหมครับผมคิดว่าเราจะพยายาม
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในภาพนั้นนะ เราก็เอามุมที่เราคิดว่าอยากจะเล่าเนี่ยเสนอไปยกตัวอย่างเช่น
อืม
คนที่มองเข้ามาเนี่ยเขารู้อย่างหนึ่งแหละว่าประเทศไทยเนี่ยพวก raw material ต่างๆนะฮะดอกไม้
อืม
ต้นไอ้นู่นนี่เนี่ยเป็นมีของดีอยู่เยอะแต่อาจจะไม่มีใครมาเล่าแบบ
ค่ะ อืม
แบบมาเนี่ยเราก็พยายามจะใส่
ยังไม่มียังไม่มีใครมาเล่าให้มันดูสนุกแบบเรา
อ่าเรื่องพวกนี้เข้ามาเยอะขึ้นว่าเออเนี่ยมันมีเรื่องราวยังไงเรื่องราวพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืมเอ่อแล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปยืนอยู่ในเวทีเอ่ออุตสาหกรรมของเครื่องสำอางในตลาดโลกการวางกลยุทธ์จะเปลี่ยนแปลงไปยังไงได้บ้างคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ใหม่ของโลกก็คือเรื่องของ longevity เรื่องของเอ่อ
อืม
wellness อะไรพวกนี้เนี่ยศรีจันทร์มองตลาดในอนาคตยังไงบ้างคะ
อ่ะอันนี้ผมชอบมากตลาดเนี้ยผมกำลังผมก็รู้สึกว่าเออตลาดนี้กำลังมานะครับเราก็คงจะเข้ามาเน้นแต่มันมาในตลาดนี้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าผมก็อยากจะเล่าผ่านพื้นฐานของ
ค่ะ
ของความเป็นร้านขายยาของเราอ่าเราเราเคยเราเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับยามาก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็รู้สึกว่าเออมันก็มีคือสมัยก่อนที่คุณปู่ทำมันก็จะเป็นพวกยาแบบโบราณนะฮะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีองค์ความรู้อยู่นะเหมือนกันนะ
อืมอืม
เดี๋ยวเอามาเล่าแบบใหม่ได้เพื่อเรื่อง longevity เนี่ยผมคิดว่าได้
modify ใหม่
ใช่เราก็ค่อยๆปรับกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อนาคตก็อาจจะมีแบรนด์ใหม่ออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ